สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน เย็นนี้กูรูก็มาถอนหญ้าเนาะ แต่กูรูก็ถอนทั้งวันนั่นแหละค่ะพี่น้อง เพราะถอนหญ้าที่ผักบุ้งแก้วเนาะ กูรูก็ถอนทั้งวันแหละพี่น้อง แต่ฝนมันเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเนาะ ฝนตกก็ถอนได้ง่ายๆนะคะพี่น้อง แต่ว่าพอฟ้าร้องเนาะ กูรูก็รีบวิ่งเข้าบ้าน <laughs> พอฟ้าหยุด กูรูก็มาถอนหญ้าต่อนะคะพี่น้อง ทำเป็นกองๆนี้นะคะ เดี๋ยวกูรูก็จะเอาหญ้าที่เป็นกองๆแบบนี้นะคะ เอาไปไว้ในสวนทางนู้น ไปกองทำปุ๋ยทางนู้นนะคะ เอาไปรวมกันทางนู้นเนาะ อันนี้ก็ค้างบวบเก่าเนาะ แต่มันก็ยังผ่านแล้งมาได้นะคะ <laughs> พี่น้อง ยังมีอยู่นะคะ แต่กูรูก็ปลูกใหม่อีกนะคะ ปลูกเสร็จแล้วขึ้นแล้วนะคะ ตรงนี้ กูรูก็เริ่มปลูกใหม่อีกนะคะ แต่ว่าหญ้าก็รกเนาะ ยิ่งถอนก็ยิ่งขึ้นมาใหม่เยอะนะคะพี่น้อง ดูสิคะ แล้วกูรูจะถอนหมดเมื่อไหร่ พี่น้องจ๋า อันนี้มีทั้งหญ้าแล้วก็มีทั้งผักเสี้ยนเนาะ ผักเสี้ยนสวยๆก็เยอะนะคะพี่น้อง มีเป็นที่เป็นที่ของมันนะ นี่ค่ะ ทางโน้นก็มีผักเสี้ยนอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าถอนหญ้าเนี่ย ได้ทั้งรากทั้งโคนมันเนาะ กูรูก็ถอนเป็นกองๆไว้อย่างนี้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักบุ้งแก้วของเรา ตอนแรกมันก็แห้งตายหมดแล้วนะคะ อันนี้มันขึ้นมาใหม่นะคะพี่น้องจ๋า ดูซิที่กูรูจะได้ถอนอีก ก็เยอะนะคะพี่น้อง ทำเป็นกองๆนี้เดี๋ยวก็จะเก็บไปทิ้งในสวนข้างในนู้นเนาะ เอาไปทำปุ๋ยหมักเนาะ เยอะแยะเลย <laughs> หญ้ารกมาก ทำทั้งวันได้แค่นี้นะคะพี่น้องจ๋า ฟังเสียงนกไปด้วยเนาะ ยามเย็นๆ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ เดี๋ยวกูรูจะถอนหญ้าต่อค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ไม่ได้เสร็จทั้งสวนนะคะ แค่ที่ผักบุ้งแก้วเนาะ หญ้ามันรกก็เลยได้นิดหน่อยเนาะ มีแต่หญ้าเยอะนะคะพี่น้อง อย่างตรงนั้น ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ